ดม หอมไหม
หมูได้ยังอ่ะ กินได้ยัง
ได้แล้ว หอมมาอ๋อ <laughs> ยัง ยังไม่สุก
ได้
เดี๋ยว
ยังอ่ะ
เดี๋ยวป้าจะตักให้ดู ตักนี้ สะพานควายจ้ะสะพานควาย <laughs> รู้จักว่าพี่ทีม <laughs> แต่ป้าตักก่อน
จาก
ได้ไหม
คุยกันอะไรอ่ะ
ตัก โบ๊ะงี้นะ
จาก
ตืด นี่ <laughs> โอ้
จะทำเอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าขออีกลูกลูกตักนี้นะ นี่นี่ข้าวอย่างนี้ แล้ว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 หนู หนูวางงี้ โอเค ไปค่ะ ยืนลูกต้องยืน ยืนให้ถนัดถนัด ยืนก่อน ไม่ ตักก่อนลูก ป้าตักให้ ป้าตักให้แล้วพี่ทิมวางได้ไหม เอาไหม อ่ะ
ไม่
อ่ะ เอาวาง เอาวางตรงนี้ เอาวางนี้ บีบ อึ๊บ สองมือ บีบงี้ อย่างงี้ อี โอเค ปล่อย เก่งมาก ได้แล้วนะ
เอา
อ่ะ เอาอีก เอาไว้งี้ เอาไว้งี้ มางี้ มาขยับมา บีบ บีบเข้าหากัน บีบเข้าหากัน
ต้องต้องจัง
ปล่อยเลย ปล่อย อ่ะ ปล่อย ปล่อยก่อน มัน มันก้อนใหญ่เกินไป
มันต้องต้องต้องเอาดีๆจี
อืม ลองก่อนได้ไหม ขอลองก่อนได้ไหม <laughs>
ดีได้ยังอ่ะ
ตายแล้วพี่ทีม ทำ ทำแจกใครไม่ได้เลยเราอ่ะ กินแค่บ้านเราก็หมดแล้วมั้ง ทำแจกใครไม่ได้เลย อันนี้ลูกเล็กอ่ะ เดี๋ยวเราปิดเป็นลูกเล็กกันก็ได้เนาะ
ใช่ เอาดี
อันไหนลูก เพราะว่าเดี๋ยวมันสุกไม่พร้อมกันพี่ทีม อันนี้ลูกเล็กเอามา เอาเข้ามา
เอาลูกเล็กอ่ะ เอาลูก
พี่ทีมตัวเล็กใช่ไหมล่ะ พี่ทีมจะลูกเล็กใช่ไหม
ใช่
อืม เดี๋ยว ป้าต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเลี้ยงใหม่ ป้าวอร์มเตาไว้แล้วแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ เตาอะ เตาอบไง พี่ทีมไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาลูก มา อ้าว ทำไมอ่ะเขาเขาหล่นลงไปเหรอ อ่ะเขาหล่นแล้วเปื้อนแล้วเปื้อนเลยนั่นนะ
อย่าอย่าอย่า ก็จะทำเองอ่ะ
มันยากไปใช่ไหมเดี๋ยว
เอาอะไรน้อยอ่ะ
เอาอันน้อยๆเหรอ
ก็เอาน้อยๆด้วย
ป้าว่านะ เดี๋ยวเราไปตีใส่ ไปใส่โอ๊ย ไอ เครื่องตีเค้กป้าดีกว่า พรุ่งนี้ อ่ะพี่ทิมมา พี่ทิมหลบป้าได้ไหม
จริง ไหม เอาอันไหนเอา
อุ้ยได้น้อยมากเลยอ่ะ
อันนี้เหรอ
อืม
หนูอยากได้อันน้อยๆอ่ะ
พี่ทิมโอ๊ยหกอ่ะพี่ทิมอยากได้น้อยๆเหรอลูก
ก็เหรอ ไม่ได้อันน้อยๆดีๆสวยๆอ่ะ
เอาสวยๆด้วย
ใจเก๋จ้ะ
เดี๋ยวไปทำพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าแก้ตัวนี้เรา ไพลอตรสชาติก่อนลองทำก่อนว่ารสชาติได้ไหม ได้ไหมได้ไหมคะ ได้ไหมคนดี เสียดายพี่ทีมีแต่เนยเดี๋ยว ป้าเสียดายจัง เนยก็แพงแพง อ้าวไปไหนแล้วล่ะ อืม
โอ้ไม่ยอดมนุษย์ทั้งสามถูกขังอยู่ในกล่องเหล็ก
งั้นเดี๋ยวป้าเอาไปอบก่อนนะพี่ทีม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนมันสุก โอเคไหม โอเคนะ โอเค